ลูกเป็ด ท่านฝันเห็นลูกเป็ดน้อยหลายตัว ทำนายว่า จะมีคนนำโชคลาภหรือสิ่งของมาให้ ความฝันนี้อาจจะมีผลต่อญาติพี่น้อง เลขเสี่ยงโชค สี่สาม สองแปด เจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า เพื่อให้คำทำนายแม่นยำ ท่านควรนึกถึงสิ่งของชิ้นแรกที่ท่านฝันเห็นในความฝัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนตัวเลขที่ให้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ